เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนแล้วกัน ก็เราชื่อนี้นะ
ค่ะ
ก็ต้องกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนและโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน เรามีหมายจับ2หมายนะอีกอันหนึ่งนะ ก็ข้อหาเดียวกัน
ค่ะ
นะตอนนี้เราต้องโดนจับกุมตัว
อันนี้ต้องไปตรงไหนอะ
แล้วก็เดี๋ยวฟังสิทธิ์ก่อนนะสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ถ้อยคำของเราอาจถูกใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล2เรียกทนาย ให้ไปร่วมฟังการสอบปากคำที่เชียงใหม่ นะ3สิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบถึงการจับกุม นะ4ก็คือสิทธิ์ถ้าเราเจ็บป่วย
อะไรนะคะ
ก็เดี๋ยวไปรักษาพยาบาล
โอเค
เข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่พี่แจ้งครับ
อันนี้หนูโทรแจ้งใครได้บ้างนะคะได้ใช่ไหม
ได้ แจ้งญาติ
โอเค
แจ้งให้ญาติคนที่เราไว้ใจทราบ
โอเค So okay, I'm gonna text you later.
Okay. Let me know if you want me to come to the station. I come, okay?
Okay,
It's fine.
goodbye.
Okay, see you later. Take it easy.
You can hold on to my number as well. Oh, you can call her later.
Okay,
She'll have her phone, yeah?
Yes, she'll have her phone.
Okay.
I have my phone.
Okay.
Goodbye.
Alright, see you later.
Okay.
รถจอดไหน
ข้างหน้าเลย
ตอนนี้เราไปตรงไหนคะพี่
ไปสืบนครบาลก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป
ไม่ใช่ทนายค่ะเป็นคน ที่หนูไว้ใจในกรุงเทพ
อ๋อ ครับ
ไปคุยได้ไหม ฮัลโหลค่ะ
เองหรือว่าเราไปฝากเขาออมอีกทีหนึ่ง
ก็คือเหมือนกับว่าหนูรับจำนำของอะไรด้วยพวกนี้อะค่ะก็มีแบบ
รับจำนำของ
หนูรับจำนำเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็ได้ดอกสูงทีนี้ก็เลยแบบโอเคใครจะมาลงด้วยเหมือนกับหุ้นกัน
อ่าเข้าใจ
ออมแล้วก็กำไรที่ได้ก็หารกัน
เหมือนกัน
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วเราไม่ได้พยายามคุยกับผู้เสียหายเลยหรือ
ก่อนหน้านี้คุยบ้างแล้วอะคุยบ้างแล้วแต่คือเขาก็จะแบบ
เออคุยบ้างแล้วเออก็ค่อยๆคุยไป
ต้องตรงเวลานะต้องนี้เท่านั้นนะต้องนี้เท่านั้นคือ
เออ เออ เออ
เราอธิบายไปแล้วค่ะว่าบางทีแบบอะลุ่มอล่วยกันหน่อยเพราะเราก็หาทาง
เออ